สวัสดีครับ FC นะฮะกลับมาพบกับกำนันแหลมอีกแล้วในการรีวิวเกมสล็อตในเว็บ sexycasino นะฮะเกมนี้บอกเลยว่าใครเป็นสาวกชาวร็อคไม่ควรพลาดคุณลองฟังเสียงเกมมันดีๆดิ Jungle Jam โอ้ยโซโล่กีตาร์หน่อยโบนัสโย้ยโบนัสมาโบนัสมาเข้าฟรีเกมหรือเปล่า จึกเจาะจึกจึกเจาะโหเกมนี้มันมากจริงๆถ้าใครได้แบบได้ลองสัมผัสนะแล้วเปิดเสียงดังๆนะบอกเลยว่าใส่หูฟังนะ โซโล่กระจายบอกเลยโอ้โหพ่อหนุ่มโซโล่อีกแล้ว พ่อหนุ่มโซโล่หน่อยเปิดเพลงดังๆหน่อยโอ้ย775 บาท พ่อหนุ่มโซโล่หน่อยพวกโอ้โหโซโล่เอก โซโล่เอกโอ้โห ลิงตัวนี้มันโซโล่มันจริงๆนะโอ้โห25 บาท เฮ้ยโบนัสโบ โอ้ยฟรีในฟรีเปล่าฟรีในฟรีเปล่าโบนัสมาฟรีในฟรีมาชั้นสุดท้ายแล้วขอหน่อยโอ้ยโบนัสฟรีในฟรีโอ้โห โซโล่ยาวไปโอ้โหโซโล่ยาวไปไป16ฟรีนะทุกคนโอ้โห18 บาท โอ้โหเกมนี้คือบันเทิงจริงครับนะฮะโอ้โห โอ้โหดูโซโล่ โอ้โห เฮ้ยมันมาอ๋อ50 บาทจัดไป ไอ้บ้าเฮ้ยฟรีในฟรีอีกเปล่าโอ้ยฟรีในฟรี ฟรีในฟรี โอ้โห บอกเลยว่าใครเล่นเกมนี้นะฮะต้องหยุดอารมณ์ตัวเองให้อยู่นะไม่งั้นจะโยกหัวทั้งเกมเลยครับนะฮะตอนนี้กำนันก็โยกหัวอยู่นะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหฟรีในฟรีอีกเปล่าฟรีในฟรีขอฟรีในฟรีโอ้ฟรีในฟรีมาแล้วฟรีในฟรีมาอีกแล้วโอ้โหเป็น21แล้วไปเท่าไหร่แล้ว โอ้โหมันเอาเรื่องว่ะ29แล้วนะทุกคนเฮ้ยฟรีอีกแล้วเหรอโอ้ยวายมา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 โอ้โหวาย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 โอ้ย BigWin 3,000 บาท โอ้โหโซโล่มันจริงๆว่ะ โอ้อยากให้ทุกคนแบบเปิดเพลงดังๆมากตอนนี้กำนัน stream อยู่ที่คอมใช่ไหมแล้วก็แบบเปิดเพลงดังมาก เฮ้ยเกมนี้บันเทิงจริงชอบชอบ ชอบมากชอบมากนะฮะลิงก์เกมด้านล่างคลิปนะครับทุกคนไม่ต้องไปตามหาที่ไหนนะฮะชื่อเกม Jungle Jam นะครับ โอ้โหมันสุด โอ้โหมันสดถือว่ามันสุดโอ้โหนกคู่ไม่ได้เหรอโอ้โห โอ้โหดูโซโล่เด โอ้ยคูณ450อีก2ดอกสุดท้ายโอ้ยโบนัสหรือเปล่าโอ้ยฟรีในฟรี โอ้โหยาวงานนี้ยาว ยาวแล้วครับงานนี้ยาวแล้วครับ งานนี้ยาวแล้วครับท่าน โอ้โหแต่โซโล่มันจริงนะ โอ้ลิงด้วยเด้โซโล่แบบไม่เปลี่ยนคอร์ดด้วยเอาเปลี่ยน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 โอ้โหดูดู โอ้โหโอ้ยเอาอีกแล้ว250 บาท เฮ้ยโอ้เกมนี้มันจริงเกมนี้มันจริงโอ้โห บะเจ้า โอ้โห 4,750 บาทโห สุดๆสุดๆอ๋อ ถ้าเรากดมาแบบนี้ครับ เพลงมันก็จะดับไป ถ้าเรากดเริ่มมันก็จะเพลงมันก็จะเริ่มนะครับ อ๋อ ตอนนี้เขาดิดลมอยู่ อ๋อ ตอนนี้เขาปิดลำโพงอยู่นะฮะ ลิงจ๋อ ลิงน้อย อ๋อ มาแล้ว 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 โอเค เฮ้ย บอก เฮ้ย มันมาเองนะเพลงอ่ะ มันมาเองนะครับทุกคน โอ้โห มันสุดว่ะ เอาจริงๆเกมนี้แค่ฟังเพลงก็มันแล้วอ่ะ โอ้ยเท่าไหร่37 บาท โอ้โห โอ้โห แต่โบนัสมาง่ายมาก พูดถึง มาอีกปะเนี่ย มาอีกปะเนี่ย โอ้โห มันจะมาง่ายเกินไปบางทีอ่ะ ให้เสียตังค์บ้าง โอ้โห มาอีกแล้วเหรอ ให้ลุ้นหน่อย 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 โอ้โห ไม่มา เอ้ย แต่โบนัสมันเยอะนะ ทุกคนสังเกตดิว่าแป้นโบนัสมันผ่านมาเยอะมาก โอ้โหโซโล่ที โอ้โหโซโล่ทีแบบเงินกระจายเลยนะทุกคนนะ โอ้โห สุดยอด เฉียบจริงๆครับ ฝากไว้ด้วยครับ Jungle Jam ครับ ในเว็บ sexycasino ขั้นต่ำ1 บาท ใครจะลองนะ บอกเลยว่าคุณจะลองฝากแค่ 10 บาทก็ได้ 5 บาท 10 บาท ใครมีเหรียญนะเหมือนคุณไปหยอดตู้อะสมัยนี้มันไม่มีตู้ให้หยอดแล้วไง คุณก็มาหยอดในนี้ครับเนี่ยมาหยอดในแบบออนไลน์เลยครับ โอนนิดเดียวว่าจบ 5 บาท 10 บาท โอ้โห ฟรีเกมที 5,000ซองนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับ Jungle Jam ลิงก์เกมอยู่ด้านล่างครับนะฮะ ด้านล่างคลิปมีลิงก์เกมนะครับ ไม่ต้องไปตามหาที่ไหนนะครับ ว่าเฮ้ยเกมนี้มันคือเกมอะไรนะครับ เดี๋ยวบอกชื่อเกมเดี๋ยวทิ้งลิงก์เกมไว้ให้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับนะฮะ Jungle Jam โอเคยังไงก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะหวังว่า ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกด subscribe หน่อยนะฮะ ฝากคอมเมนต์หน่อยนะฮะ ฝากกดถูกใจหน่อยนะครับ ใครที่แตกมากกว่ากำนันก็ คอมเมนต์มาบัฟกันหน่อยนะฮะ โอเค ขอบคุณมากๆครับทุกคนครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ